พี่ทีมครับ ผมท้อแล้วอ่ะ พยายามทำคอนเทนต์สุขภาพลงเพจตัวเอง แต่ยอดไลค์น้อยมาก สู้พวกอินฟลูเอนเซอร์ที่รีวิวครีมหน้าขาว ยาลดน้ำหนักแปลกๆไม่ได้เลย
และว่านอยากเป็นแค่คนดัง หรืออยากเป็นคนสร้างการเปลี่ยนแปลงล่ะ
ผมก็อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงสิครับ
งั้นมาถูกทางแล้ว ที่ H Club เราเคยเจอเคสที่คนหลงเชื่อรีวิวพวกนั้น จนสุขภาพพังมาเยอะมาก พวกเราเลยสร้างอินฟลูเอนเซอร์สาย Health ของเราขึ้นมาเอง เราใช้ Head หรือพลังความคิด ตรวจสอบข้อมูลให้เป๊ะ ใช้ Heart หรือใจรัก สื่อสารด้วยความจริงใจ แล้วก็ใช้ Hand ลงมือทำผลิตสื่อที่ทั้งสนุกและถูกต้อง
โอ้โห เจ๋งอะพี่ทีม
ยอดไลค์อาจจะไม่สู้ แต่ทุกหนึ่งแชร์ของเราอาจหมายถึงหนึ่งชีวิตที่ปลอดภัยจากข้อมูลผิดๆนะ นั่นแหละ คือการเป็นฮีโร่ที่แท้จริง
ผม H Club สร้างสรรค์สื่อดีๆ เป็นฮีโร่ของสุขภาวะ H Club พลังเครือข่ายสื่อเยาวชนเพื่อสุขภาวะ H Club มาเปลี่ยนโลกไปด้วยกัน
ด้วยความปรารถนาดีจาก H Club และสสส.